เป็นการตายแบบปริศนาที่นราธิวาสนะครับไปพบศพชายอายุ 71 ปีเป็นนายหน้าค้าทุเรียนหลังจากที่หายตัวออกจากบ้านไปนาน 3 วันคุณผู้ชมครับตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะอยู่ที่สวนเหมือนกันแต่ไม่ใช่สวนทุเรียนของเขานะเป็นสวนยางพาราและสวนผลไม้แบบผสมผสานในหมู่บ้านตายาที่รือเสาะนราธิวาสห่างจากถนนประมาณ700 เมตรนะครับชาวบ้านก็ช่วยกันขุดดินอยู่ด้านหลังของขนำนะฮะตรวจสอบภายในหลุมดินเนี่ยไปเจอศพผู้ชายชื่อว่านายเจ๊ลงอายุ 71 ปีคนนี้ครับสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าที่หัวเนี่ยมีกระสอบข้าวสารคลุมเอาเชือกฟางมัดปลายถุงกับคอมือและเท้าสองข้างถูกมัดด้วยเชือกฟางคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งว่าตกลงแล้วตายเพราะอะไรกันแน่ ทีนี้พอไปตรวจสอบที่ขนำคุณผู้ชมครับก็ไปเจอร่องรอยนะฮะนี่คือหลุมนะคือเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ คือมันผิดปกติฮะเพราะว่าชาวบ้านที่พบศพเขาบอกว่าเขาเดินผ่านสวนน่ะแล้วทำไมการถมดินหรือการฝังดินจุดนี้มันถึงเนินขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
มันถึงใหญ่โตอะไรขนาดนี้ผิดสังเกตก็เลยลองขุดดูนะฮะทีนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปลองฟังเสียงชาวบ้านที่เจอศพครับ
ก็เลยเดินมาแถวนี้ไง
อื
ก็เลยเห็นว่าเขาทงดิงอะไรก็ไม่รู้นะ
ม ค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะเขาฟันอะไรสักอย่างไง
อ๋อ
ก็เลยลองขุดดูไง ก็เจอ
ก็คือตอนที่เจอนี่คือมันเป็นดินลักษณะที่ฝังผิดปกติ
ใช่ใช่ จริงปกติ
อ๋อก็เลยช่วยกัน
ช่วยกันอันนั้นหา
ขุด
ช่วยขุด
คือเอาง่ายๆฮะคือถ้าชาวบ้านท่านนี้ไม่สังเกตว่ามันผิดปกติแล้วไม่ช่วยขุดอ่ะ
ครับ
จะเจอศพไหมเนี่ย
เออ
นี่ตายมา3วันแล้วนะครับขณะที่ภรรยาผู้ตายครับชื่อว่าคุณแยนะอายุ60ปีครับก็บอกว่าสามีเนี่ยมีอาชีพเป็นนายหน้ารับซื้อทุเรียนมานานกว่า3ปีแล้วหายออกจากบ้านไปตั้งแต่6กันยายนครับคือขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแล้วก็บอกที่บ้านว่าเดี๋ยวจะไปดูทุเรียนหน่อยจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้ครับภรรยาก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้กับตำรวจสภ.รือเสาะก่อนจะมีคนมาเจอศพนะครับ ขณะที่หลานของผู้ตายบอกว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ตายจะไปเช้าเย็นกลับนะไอ้ที่บอกไปดูทุเรียนเนี่ยก็ไม่เคยหายไปแบบข้ามคืนนะครับ กลับมาบ้านประมาณสัก6 โมงเย็นทุกวันแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครครับ
แต่ว่า เข้าสังคม เยอะเข้าสังคมดีไงกับเขาช่วยชอบ ช่วยเหลือทางสังคม มี เพื่อนบ้านมีปัญหาก็เยอะจะเคลียร์ให้ไง
คือเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่าคนร้ายที่ร่วมในการก่อเหตุเนี่ยน่าจะ2คนขึ้นไปนะครับ
ครับ
แบบนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะเชิญตัวเจ้าของสวนจุดเกิดเหตุที่ผมบอกอะเป็นสวนยางพาราและสวนผลไม้ผสมผสานใช่ไหมฮะมาให้ปากคำเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม เจ้าของสวนเนี่ยหายออกไปแล้วฮะ
อันนี้จะเป็นพิรุธไหมเนี่ย
ใช่ไหมฮะตอนนี้เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเกี่ยวโยงกับการค้าขายผลไม้
ครับ
อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของสวนยางที่นี่ก็ได้นะแต่ตอนนี้หายตัวไปไงเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องเดี๋ยวเชิญตัวมาสอบปากคำหน่อยครับ
ครับ อย่างน้อยบริสุทธิ์ใจก็ออกมาเจอกับตำรวจได้เลยนะครับ